พามาชมแปลงผักนะคะปลูกวันที่ 23 มีนาคมค่ะ อันนี้คือสตรอเบอรี่ อันนี้คือลงไว้คือกะเพรานะคะ อันนี้ก็คือผักคะน้า แล้วก็อันนี้คือแฮริคอร์ด อันนี้คือมะเขือเทศ ส่วนอันนี้คือผักบุ้ง อันนี้คือกะเพรา อันนี้คือผักชี อันนี้คือผักสลัด ไปดูหลังบ้านกันต่อค่ะ อันนี้คือพริกขี้หนูสวน ลงไว้เลยสองกระถาง หักมะละกอปลูกใช้เมล็ดที่ทานแล้วเอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาลง อันนี้คือสลัด อันนี้คือผักสลัด มะเขือเทศสตรอเบอรี่ อันนี้คือ épinard บรอกโคลี อันนี้คือ épinard fraise ผักคะน้า épinard แล้วก็แครอท แล้วก็มิ้นท์รอดูนะ วันนี้ 23 มีนาคมค่ะ ฮีโร่ค่ะ วันที่ 27 มีนาคม 2515 เริ่มลงมือปลูกนะคะ เราก็จะมีผักไทยแล้วก็ผักต่างประเทศ ซึ่งมันมีทั้งเอเชียและยุโรป มีอะไรเนี่ย มะกรูดเนาะ มะกรูด épinard มิ้นท์โอ้ยร่วงหมดละ แครอท อะไรวะ หัวไชเท้า มะเขือเทศ ผักบุ้ง ผักบุ้ง ปลูกปีที่แล้วขึ้นงามแล้วก็ตายไป épinard สลัด พริกขี้หนูไทยมะละกอ พัวที่วงพัววง เป็นผักของต่างประเทศ สลัดต่างประเทศ มิ้นท์ อันนี้บรอกโคลี อันนี้เป็นกะเพรา ผักชี ตำลึง มะเขือพวง มะเขือเนาะ มะเขือเปราะสิ มะเขือเปราะ อันนี้มะเขือพวง กะเพรา ผักคะน้า โอ้ย หลายอย่างค่ะ เต็มถุงดอกไม้ด้วย อันนี้ก็ขึ้นแล้ว มิ้นท์ แครอทหรือมิ้นท์ไม่รู้ไม่แน่ใจ อันนี้คะน้า หน้าบ้านยังมีอีกนะคะ แล้วก็อันนี้คือเริ่มขึ้นแล้ว นี่บรอกโคลี เริ่มขึ้นแล้ว บรอกโคลี บรอกโคลีนะคะ ขึ้นแล้ว แล้วก็สลัด สลัดก็ขึ้นแล้ว แต่ว่ายังเมล็ดนิดเดียวอยู่ นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ว่าจะปลูกเป็นสลัด แล้วก็บรอกโคลี เพราะว่ามันใช้พื้นที่เพื่อการเจริญเติบโต ส่วนแปลงนั้นก็จะมีปลูกพริกขี้หนู พวกผักไทยๆ เพราะเรามีพลาสติกคลุมได้เวลาหน้าหนาวมา แล้วอันนั้นก็จะเป็นแปลงใหญ่น่าจะปลูกพวกผักที่ต้องใช้พื้นที่เยอะ โอเคค่ะ เมล็ดพันธุ์ต่างๆ นี้เริ่มตั้งแต่วัน 25 แล้วนะคะ 25 จะดูว่าหลังจากวันนี้ปลูกวันที่ 27 ไปจะโตแค่ไหนแล้วมาอัปเดตกันนะคะ โอเคค่ะ 10 มีนา พริกเริ่มขึ้น ใส่ดินลงไปเพิ่มพร้อมปุ๋ย ต้นมะละกอ ลงการปลูกนะคะ ก็จะมีจดรายละเอียดเอาไว้รอปักป้ายทีหลัง ที่ขึ้นแล้วแน่นอนก็คือผักกวางตุ้ง กวางตุ้งขึ้นแล้ว หลังจากปลูกเดือนที่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นผักอะไรนะ เดี๋ยวก่อน ผักชี ผักชีนี่คือตารางที่จดเอาไว้ ลงดินลงปุ๋ย แปลงนี้จะรอให้ต้นโตแล้วก็จะเอาพวกลำต้นใหญ่ๆ อย่างเช่นบรอกโคลีหรือว่ากะหล่ำ ผักสลัดเอามาลงแล้วก็พวกเอ็กนี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะนำผักต้นใหญ่ๆ ต้นโตแล้วจะมาไว้ที่แปลงนี้ เฟรส หรือมะเขือสตรอเบอรี่อันนี้เป็นดาวเรืองเพิ่งจะลงนะวันนี้วันที่ 10 เมษายนดาวเรือง อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศขึ้นแล้วหนึ่งต้น ใส่ดินไปเพิ่มเลยมองไม่เห็นต้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักเอเวต้าหรือผักสลัดเหมือนกัน อันนี้จะเป็น บาวาเรียคล้ายๆผักสลัด ก็อันนี้ก็จะเป็นผักคะน้าขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นต้นแล้วนะคะคะน้านะคะ แล้วก็บางต้นขึ้นมาแล้วนิดนึง แต่ว่าใส่ดินใส่ปุ๋ยลงไปเพิ่มก็เลยทำให้มองไม่เห็นต้นยอดอ่อน มันยังเล็กอยู่ อันนี้จะเป็น อะไรเนี่ยจะไม่ได้ละเอาผักคะน้า อันนี้ยังไม่เห็นอันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้คือเอปีนาขึ้นแล้วเอปีนาหรือว่าผักโขมของป๊อปอาย นี่ก็เอปีนาขึ้นแล้วต้นยังเล็กอยู่ อันนี้จะเป็น มิ้นนะหรือว่ามองอินในภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ปลูกแครอทไว้แต่ไม่รู้อะไรคือขึ้นก่อนก็ยังเล็กอยู่ 10 มีนาค่ะวันนี้ ชาวสวน ชาวไร่ และคนก่อสร้างค่ะ <laughs> อันนี้คือโรงกาลาดนะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วเรียบร้อย หลังจากที่ได้ทำการสร้างเสร็จแล้วเมื่อ เดือนต้นเดือนเนาะแล้วก็ทาสีเอาสีขาว ทา2ครั้งใน2วันนี้นะคะ ก็ต้องลงสี2ครั้งตรงพื้นนะคะ เพื่อให้มันทนทานแล้วก็อุดรอยรั่ว ตามช่องประตูเผื่อเวลาฝนตกนะคะ นี่คือสักพักหนึ่งก็จะเอามาสร้างตู้เก็บของสำหรับเก็บของเป็นห้อง นี้จะเป็นช่องปลอด ให้มันมีอากาศเข้าไปทำเป็นตัว ช่องลม ไปดูหน้าบ้านกันนะคะ อันนี้เป็นโฮมอกค่ะ หรือว่ารถสำหรับขนแบกเวลาเราซื้อของเราก็จะต่อนี้กับรถยนต์นะคะ อันนี้คือจะตัวสร้างจะเอามาทำตัวตู้นะคะสำหรับใส่ในห้องกาลาดนะคะ อันนี้ซื้อมา4ตู้ แต่ว่าคงจะเริ่มสตาร์ททำทีละอันทีละอันก่อนนะคะ มีทั้งหมด4ตู้จะเก็บไว้ในห้องนี้ค่ะ อันนี้คือทำกันเองนะคะ2คน ไปดูหน้าบ้าน อันนี้ที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวก่อนนะอะไรเดินมาดูผักบุ้ง ผักบุ้งขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมหรือเปล่า เห็นเมื่อกี้เห็นต้นหนึ่งผักบุ้งขึ้นแล้วแต่ใส่ดินลงไปเพิ่มมองไม่เห็นเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นกะเพราเห็นแล้วนะคะ เห็นยอดเห็นไหมคะ กะเพราแดดส่องขึ้นมาหนึ่งต้นแล้วนะคะกะเพรานี่กะเพรา อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ยมะเขือเทศขึ้นยอดแล้วนะคะมะเขือเทศ อันนี้จะเป็น haricot นะคะ haricot ถั่วเป็นถั่วตระกูลถั่วนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือบาบาเรีย อันนี้ผักชียังไม่ขึ้น อันนี้คือเป็นมิ้นท์แล้วก็อันนี้จะเป็น tomato ขึ้นแล้วนะคะ tomato อันนี้ก็จะเป็น กะเพราก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่ขึ้นแล้วขึ้นยอดแล้ว ถ่ายมามันอยู่จุดเล็กๆยังมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ คงต้องรอใช้เวลาเป็นเดือน2เดือนถึงจะขึ้นนะคะ เห็นผลโต 10 เมษายนนะคะ ก็มีการลงแปลงลงสวนเพิ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ทำต่อเนื่องมานะคะพามาดูสวนดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็ลงไว้ตั้งแต่ตอนหน้าร้อน summer ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ออกมาบานสะพรั่งสวยงามดอก สีเหลือง สวยงามเลยนะ อันนี้จะเป็นต้นไผ่ อันนี้แปลงรอโต อันนี้ก็จะเป็นทิวลิป ทิวลิปลงเมื่อตอนกันยาปีที่แล้ว ลงเป็นแบบตัวเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็ไม่รู้จะโตเมื่อไหร่เพราะว่าอากาศมันก็แห้ง ดอกไปอยู่แค่นี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นต้นอะไรจำไม่ได้ ต้องไปดูรายชื่อเหมือนกับต้นเกาหลีหรือญี่ปุ่นนี่แหละ ต้องไปดูชื่อจำไม่ได้จริงๆส่วนอันนี้คือแอปเปิลมันตายไปแล้วเมื่อตอนปีที่แล้ว แล้วพอตอนนี้มันก็ขึ้นออกใบแล้วค่ะ แล้วมีบ้านให้นกด้วยนะสำหรับนก เราก็ต้องให้เขาให้อาหารเขาด้วย วิถีธรรมชาตินะ
ก็เป็นการอัปเดตสวนไทยในฝรั่งเศสนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคฮัว